เบสเรดโซน
ไฟต์นี้สนับสนุนโดยกองสลากพลัส ล็อตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยานะครับ ไฟต์นี้สนับสนุนโดยกองสลากพลัสลอตเตอรี่อันตรายต้องกองสลากพลัส ก็ทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
อ่าเต้ยลำนวนคร
เตยดำนวัฒน์ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
อ่าพนักงานบริษัทครับ
โอเคครับทางด้านขวามือผม
เบสเลสโซน
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรนะ
เอ่อจ้างอิสระ
รับจ้างอิสระนะครับผมโอเคครับ Fight Club Thailand เราไม่แพ้ไม่ชนะลูกผู้ชายหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษนะครับ หันหน้าเข้าหากัน ใส่ฟันยางครับผม ฟันยาง ป้องกันตัวเองตลอดเวลานะครับไม่หันหลังนะผมบอกหยุดคือหยุดนะครับผมชนนวมออกไป ถอดเสื้อ
เอาละครับเอาละครับคู่ที่สองขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่ที่สองด้วยครับ มาครับ ฟิตพอตัวนะครับ เอ้ย เบสเรดโซนจากเต้ยลำนวนคร ดูทรงแล้วฝึกกันมาดีทั้งคู่นะครับ เชิงดีสายตาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ โอ้ย เต้ยลำนวนครหลบดี
จากนี้มาไป
เหลือเวลาอีกสองนาทีเหลือเวลาอีกสองนาที
เยี่ยมครับเยี่ยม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 
ไปไปต่อไป
ปรบมือได้ครับปรบมือได้นะครับกำลังใจให้กับนักสู้ครับสวยสวยสวย สีข้างแดงเป็นแกงพะแนงแล้วครับตอนนี้ คุณเบสกับคุณเต้ย
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
ไปแล้วครับลื่นลื่น
ไปโดนไฟเหรอ
โดนครับมีบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า โดนนิดนึงครับ
โดดยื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 ด เซียนดัดหน่อย ดัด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  พักก่อนหายใจหายใจลึกหายใจลึก
สามสิบวิสุดท้ายใส่สุดๆเลยนะครับ เบส
โอเคนะ เห็นนะพร้อม ไป
แลกกันครับแลกกันแล้ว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 เอ้ยเอ้ย
เลยเลย
เอ้ย
สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้ายนะครับ เอาให้เต็มที่นะครับเอาให้เต็มที่
หายใจหายใจหายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
ยัดกันเข้าไปเลยนะครับ
ไป
ขอดูเดือดขอดูเดือดสามสิบวิสุดท้ายมา
เอา
เข้าเลยเข้าเลยเอ้ย
สิบวิสุดท้าย
สิบวิสุดท้ายไปเลย
เบรกเบรก
ยกครับยกเอาตบมือให้กับนักสู้คู่ที่สองเลยครับ คุณเบสกับคุณเต้ยลำนะครับ
ยางก่อน
สนุกครับสนุกมาก
คุยกับกล้องหน่อยไหม เป็นไงบ้างเรา เหนื่อยโอเคตอนนี้ทั้งคู่ไงฝากดูแลกันด้วยนะไปขอบคุณมาก ไป ขอบคุณมาก
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหนัก